แม่โบคะน้องอายุ2เดือน17วันนะคะ1คุณแม่บอกว่าน้องชอบนอนกินนมแล้วหลับคาเต้าน้องสะอึกบ่อย2เดือน17วันจะต้องบอกว่าเวลาที่เด็กสะอึกนะคะอันดับแรก
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
แม่โบคะน้องอายุ2เดือน17วันนะคะ1คุณแม่บอกว่าน้องชอบนอนกินนมแล้วหลับคาเต้าและจับน้องเรอน้องก็จะตื่นตลอดเลยค่ะทำยังไงดีคะแม่อ่ะในส่วนของตรงนี้นะคะคือจะต้องบอกคุณแม่เลยนะว่าเราอะค่ะควรที่จะแก้ไม่ให้ลูกหลับคาเต้าเพราะเวลาที่ลูกหลับคาเต้าค่ะมันจะเป็นการสร้างเงื่อนไขนะคะให้ลูกรู้สึกว่าฉันต้องหลับคาเต้าและก็ถ้าสมมุติว่าฉันตื่นขึ้นมาแล้วถ้าสมมุติว่าคุณแม่ไม่ยอมปล่อยให้ฉันหลับคาเต้าฉันก็จะไม่ยอมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคือคุณแม่เองก็จะเหนื่อยล้าเนาะเพราะฉะนั้นแม่โบก็แนะนำคุณแม่ว่า เวลาที่ให้ลูกกินนมให้ลูกกินเสร็จจบอิ่มอย่าเพิ่งหลับคาเต้านะคะแล้วก็วางเขาลงนอนนะคะในส่วนของตรงนี้ถ้าคุณแม่บอกว่าหลับคาเต้าอย่างที่บอกเนาะเวลาหลับคาเต้าปุ๊บปลุกตื่นเลยค่ะคุณแม่บีบน้ำนมให้พุ่งเข้าปากลูกนะคะหรือว่ากวนลูกปลุกยังไงก็ได้ให้เขาตื่นโดยทั่วไปคือแม่โบก็จะแนะนำว่าถอดเสื้อผ้าออกให้หมดเลยนะคะแล้วหยิบมือหยิบแขนหยิบขานะคะหรือถ้าไม่ตื่นจริงสำลีชุบน้ำต้มสุกเช็ดตานะคะปลุกให้ลูกตื่นแล้วมากินนมต่อกินให้เสร็จจบอิ่มนะคะเพราะว่าถ้ากินเสร็จเขาก็จะได้นอนได้นานตัวของเต้านมของคุณแม่เองก็ได้รับการกระตุ้นน้ำนมก็สร้างมากพอนะคะเนาะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะคือแนะนำว่า คุณแม่บอกว่าจับน้องเรอแล้วน้องตื่นตลอดในส่วนของตรงนี้แนะนำคุณแม่ว่าให้คุณแม่กินนมไปจับเรอไปกินนมไปจับเรอไปคุณแม่บางคนแบบว่าคือเข้าใจว่ากินนมเสร็จก่อนฉันถึงค่อยไปเรอทีเดียวคือถ้าสมมติว่ากินนมตุ้มทีเดียวนะคะแล้วก็ไปจับเรอบางทีคือเกิดอาการคือแบบร้องไห้งอแงอึดอัดปวดท้องแน่นท้องมากนมก็แบบย่อยไม่ออกไม่ทันเต็มกระเพาะไปหมดเลยถ้าในกรณีแบบนี้ก็แนะนำคุณแม่ว่างั้นกินไปจับเรอไปกินไป10นาที15นาทีหรือจะเปลี่ยนเต้าอย่างเงี้ยค่ะก็จับเรอนิดนึงอ่ะแล้วก็กินต่อไปอีกแล้วก็จับเรอนมมันก็จะค่อยๆย่อยนะคะกินเสร็จปุ๊บก็ย่อยกินเสร็จปุ๊บก็ย่อยพอกินจนเสร็จจบแล้วในรอบนั้นก็จับเรอเป็นอันสุดท้ายนะคะแล้วก็โอเคเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้ระยะเวลาในการเรอก็ไม่นานด้วยแล้วก็วางลงนอนก็จะไม่มีปัญหาว่าลูกแบบตื่นแล้วอะไรเงี้ยนะคะเนาะโอเคไหมน้องสะอึกบ่อย2เดือน17วันจะต้องบอกว่าเวลาที่เด็กสะอึกนะคะอันดับแรกคุณแม่ต้องเข้าใจก่อนโดยทั่วไปเนี่ยเวลาที่เด็กสะอึกนะเราจะเจอว่าเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึงประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยจะสะอึกบ่อยแต่พอโตขึ้นก็จะไม่ค่อยสะอึกและอาการสะอึกก็จะค่อยๆน้อยลงนะคะคือในส่วนของตรงเนี้ยกระเพาะลูกนะคะก็มีความที่แบบเล็กเนาะจุนมได้แค่ปริมาณหนึ่งและกระเพาะค่ะก็อยู่ใกล้ๆกับกระบังลมเวลาที่ลูกหากินนมเข้าไปกระเพาะก็จะมีการถ่างขยายใช่ไหมคะพอกระเพาะมีการถ่างขยายนะคะก็จะไปดันกระบังลมให้ยกตัวสูงขึ้นมันมีการหดรัดตัวอย่างกระทันหันนะคะก็เลยทำให้เนาะค่ะมีการสะอึกเกิดขึ้นซึ่งโดยทั่วไปมันก็จะเกิดจากการที่นมมันท้นนมมันเยอะมันเบียดนะเพราะฉะนั้นคือในส่วนของตรงนี้ถ้าน้องสะอึกบ่อยมากก็คือแนะนำว่าจับน้องเรอหนึ่งคุณแม่จับน้องเรอนะคะหรือว่าถ้าสมมุติว่าเฮ้ยนอนๆอยู่แล้วแบบสะอึกอะไรเงี้ยเด็กบางคนก็มีเหมือนกันนะคะคุณแม่ก็อาจจะเอาลูกค่ะมาดูดเต้าสักนิดนึงนะคะให้กระเพาะมันมีการเคลื่อนไหวแบบนี้ก็พอช่วยได้แต่ว่าโดยทั่วไปก็คือจะแนะนำให้สะอึกให้จับเรอนะคะโอเคไหมแล้วก็คุณแม่บอกว่า3นะคะเวลาน้องนอนหงายแล้วนอนผวาค่ะอย่างที่บอกคือมันเป็น Moro reflex จะเจออาการผวาแบบนี้ได้บ่งบอกว่าลูกของคุณแม่ค่ะระบบประสาททำงานได้เป็นปกติดีนะคะเนาะก็แนะนำโดยการห่อตัวนะคะหรือว่าจับนอนตะแคงก็พอช่วยได้นะคะเนาะแค่นั้นเองจ้า